ญาติกาพร้อมหลายซุม ญาติกาพร้อมหลายซุมพ่อได้เพิง ดีก็อยู่เดี่ยวแท้ บ่แลหน้าหำหลัง ญาติพี่น้อง ป้าแม่ลุงอา ให้คอยเทียมราคาคง อยู่ยืนยาวมั่น ยิ่งชายนี่มีมาสำหรับโลก คันบ่มีของหมู่นี้แหนงสู่โลกอย่ามี หญิงใดได้ผัวขวัญผู้ประเสริฐ เป็นแต่กำเนิดเบี้ยงบูหานสร้างแต่หลัง หญิงใดได้ ผัว ส้มใจถอย เป็นแต่กรรมเจ้าพุ่นโตสร้างแต่ปางหลัง หญิงใดปากก้าวต้านหัวกวนบุญมี บาข้านนบหีบเอามาซ่อน <coughs> หญิงใดเฮ็ดกินพร้อม พ่อเกียทั้งปลาแดก แม่นเป็นข่อยเพิ่นห้อยสั้นควรให้ไทยเอา หญิงใดเอเล่ทองบ่มหลวงอุ้มบาท หญิงนั้น หลอนทอเป็นหุบหายบุญเจ้ากะหากมี ชายใดเขาอยู่ซ่อน สุขห่วมเจริญยิ่ง สมบัติในเฮียนมีทำเพ่งเต็มยาว หญิงใดข้อตกปองดวงตาแดงพ่อจักหน่อย เมื่อนางยกย่างง่ายพ่อดามเกิงกัน แม่นว่าไผได้เขาอยู่ซ่อนห่วมเฮียงเป็นเมีย มีแต่ทางความสุขนางปองเป็นเจ้า หญิงใดปานดำขึ้นจับกกขาดูลาก หญิงนั่นผู้ใดได้ก้าวต้าน โอมได้โชคดี หญิงใดหลังตีนนุ่นขึ้นคือหลังดองเต้า หญิงนั่นใจซื่อแท้ประสงค์ตั้งต่อผัว กะบ่มักเล่นสู้ชายอื่นมาสม กะท้อใจจงหักต่อผัวชี้คอย แม่นสิทำการสร้างแนวใดกะเฮี้ยงหุง แสนสิจมอยู่พื้น มาแล้วกะหากผู้ นี่เพิ่นว่าไปเป็นพญาธรรมก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะ ญาติกาพร้อม หลายซุ้มพ่อได้เพิงเด้อ ดีกว่าอยู่เดี่ยวแท้บ่แลหนาหำหลัง ญาติพี่น้องป้าแม่ลุงอา ให้คอยเที่ยละค่าคงอยู่ยืนยาวมัน หญิงชายนี่มีมาสำหรับโลก ขันบ่มีสิ่งหมู่นี้แหนงสู่โลกอย่ามี หญิงใดได้ผัวขวัญผู้ประเสริฐ เป็นแต่กำเนิดเบี้ยง บูหานสร้างแต่หลัง หญิงใดได้ผัวส้มใจถอย เป็นแต่กำเจ้าพุ่นโตสร้างแต่ปางหลัง หญิงใดปากก้าวต้านหัวกรบุญมี บาข้านนบหีบเอามาซ่อน หญิงใดได้เฮ็ดกินพร้อมพ่อเกือทั้งปลาแดก แม้นเป็นข่อยเพิ่นห้อยสั้นควรให้ไทยเอา หญิงใดเอเล่ทองบ่มหลวงอุ้มบาท หญิงนั้นหลอนทอเป็นหุบหายบุญเจ้ากะหากมี ชายใดเขาอยู่ซ่อน ห่วม สุขห่วมเจริญยิ่ง สมบัติในเฮียนมีบำเพ็ญเต็มยาว หญิงใดข้อตกปองหางตาแดงพ่อจักหน่อย เมื่อนางยกย่างง่ายพ่อดามเกิงกัน แม่นว่าไผใดเขาอยู่ซ่อนห่วมเฮียงเป็นเมีย มีแต่ทางความสุขนางป่องเป็นเจ้า หญิงใดปานดำขึ้นจับกกขาดูลาก หญิงนั้นไผผู้ใดก้าวต้านโอมเขาได้ดี หญิงใดหลังตูน หญิงใดหลังตีนนุ่นขึ้นคือหลังดองเตา หญิงนั้นใจซื่อแท้ประสงค์ตั้งต่อผัว กะบ่มักเล่นสู้ชายอื่นมาส้ม กะท้อใจตรงหักต่อผัวชี้คอย แม่นสิทำการสร้างแนวใดกะเฮี้ยงหุง แสนสิจมอยู่พื้น มาแล้วกะหากผู้นี่เพิ่นบอกไว้ในตำราเนาะ ก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังในพญาธรรม ชื่อว่าโลจีกวงเมืองคนมันบ่เที่ยงคุณแม่เอ๋ย มันหากเอียงซอยมอยคือข่อยตะฟังของ ล่างเทียศิษย์กับใดเป็นคู่สอนสั่งกะมีเด ล่างเทียลูกออกกลสอนสอพ่อแม่คิง ล่างเทียแนวเด็กน้อยสอนคนหัวดอน ล่างเทียลูกไพบ้านสอนทานบ่าวพญา คุณพญาธรรม ก็เลยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ว่าเนาะ ชื่อว่าเปิงเป็นแล้ว ให้จำใจจำจาก ขั้นบ่ภาคจากบ้านความหูกับบ่มี ชื่อว่าแนวกำพาหมูหมามันกะนาย ไก่นาไก่ชาวบ้านถมน้ำลาย ชื่อว่าแนวความหูในเฮือนหายาก ขันบ่ออกนอกบ้านบ่มีใดท่อใย ชื่อว่าแนวความฮู้บ่มีชื่อว่าแนวความฮู้ศีลธรรมพระเจ้าใหญ่ คันแม่นเฮียนได้แล้วสิเป็นแก้วแก่นมโน ชื่อว่าแนวความเว้าของคนมันเกินง่าย ลางเทื่อหงายและความเข้าเว้าบ่อยู่ความ เขาหักเขากะย่องเขาสั่งเขากะว่า คือดังบักเขาเมา คือจังบักเขาเมาหมาเฒ่าเฮาแต่เขา นี่เพิ่นบอกไว้เป็นปัญญาศีลปัญญาธรรม ก็เลยมาแจะจากจุจอยให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอนุโมทนาสาธุเนาะ